ทักทายทุกคนยามเช้านะคะ วันนี้ยายภาจะโชว์ธรรมชาติยามเช้าที่บ้านยายภานะคะ ดวงอาทิตย์ 6 โมงกว่าแล้วทุกคนนะคะ ดวงอาทิตย์ทอแสงมาแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเริ่มขยับเขยื้อนทำมาหากินเนาะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เริ่มตั้งแต่ตี 3 ตี 4 นะ ถ้าเป็นแม่ค้านะคะ <laughs> เพราะว่าต้องเตรียมของขายของนะคะทุกคน ชาวไร่ชาวนาก็ต้องไปดู มองดูไซดูปลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วทุกคนปลากำลังลงนะคะ อากาศเย็นนะคะ เวลาเปิดน้ำออกจากไร่จากนาเนี่ยก็จะ ใส่กับผ้าตงเนาะเฮ็ดหลุมให้ปลาลงหลุมก็ต้องไปยามไซยามปลากันทุกคน เอากับเพื่อจะได้มาทำกับข้าวกินตอนเช้านะคะ ส่วนยายภาไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนนะคะ ยายภาก็จะไปซื้อกับข้าวในหมู่บ้านค่ะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่สวยงามค่ะทุกคนชีวิตติดธรรมชาติกับยายภานะคะ บรรยากาศข้างๆนะคะ ทุกคน อันนี้ถนนไปบ้านนะคะ ถนนเพราะว่า ยายภาอยู่บ้านสวนนะทุกคนผ่านไปประมาณนิดนึงก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะคะ ทุกคน ยายภาจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปทุกคน เป็นปกติของยายภาทำทุกวันนะคะ ทุกคน ยายภาก็ทำงานก็แก๊กตามภาษายายอะทุกคน เลี้ยงวัวด้วยอะไรด้วยนะคะ ทุกคน สวนของยายก็รกมากนะคะ เสียงผู้คน กำลังไปไร่ไปนากันค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะทอแสงมาแล้วก็ เนี่ยสวยแสงแดดมาแล้ว กลางวันหน่อยก็จะร้อนมากสงสัยวันนี้ร้อนมากเลยทุกคน โชคดีที่เมื่อวานไม่ได้ฝนตกนะคะพอยายภา ซักเสื้อผ้าตากเต็มเลยทุกคน <laughs> ถ้าตกมาเอาไม่ทันแน่เปียกหมด อันนี้เพื่อนบ้านเขาไถแล้วทุกคนนะคะสวนยายภายังได้ไถเลยนะคะ เขาก็จะไถ ปลูกหอมปลูกผักหอมผักชีเริ่มหน้าหนาวแล้วนะทุกคนก็ต้องปลูกผักกินเองนะคะยายภายังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ยายภาก็จะถากพอปลูกนิดหน่อยพอนะคะ กินไม่ทันนะคะทุกคน ส่วนมากกินไม่ทันอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากยายภาก็จะแจก เพื่อนบ้านญาติที่เดินไปเดินมาแถวนี้ให้เขามาเก็บเอาไปกินทุกคน บรรยากาศนะคะ ดอกไม้น้ำค้างสวยมาก ต้นไม้ที่ยายภาปลูกหน้าบ้านนะคะทุกคน อันนี้ให้ดูธรรมชาตินะคะ ชีวิตติดธรรมชาติกับยายภา <laughs> อันนี้ก็กำลังดอกแล้วทุกคนนะคะ ฝรั่ง เนี่ยค่ะ กำลังดอกแล้ว หวานนะคะต้นนี้ เอามากินจากหลังสวนแล้วเกิด ยายภาก็เลยไม่ตัดทิ้งนะทุกคน ยายภาก็เอาไว้นะคะ ยอนี่ก็จะได้กินแล้วทุกคน ดกอยู่นะคะ อันนี้ยายภาปลูกเองจ้า ดกมากเลยค่ะทุกคนนะคะ เอาไว้ตำกินเนาะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ต้นยอเนี่ย นี่ค่ะ ดกมากนะ ทำหอมออกใบก็หอมนะคะทุกคน ใบเขาก็ผัดกินก็อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ See you again next clip ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ